สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะสอนสมัครบัญชี Bitcoin ไว้รับเงินจากการทำธุรกรรมทางอินเทอร์เน็ต ที่รับเงินเป็นสกุลเงินของ Bitcoin นะครับ Bitcoin มีค่าแค่ไหน ก็อันนี้ก็ไม่สามารถบอกได้ในแต่ละวันค่าเงินอาจจะเพิ่มหรือจะลดตาม ความเหมาะสมทางการตลาดนะครับ ก็จะให้ดูว่า Bitcoin นั้น มีค่าแค่ไหน ถ้าแปลงเป็นเงินบาท นะครับ ให้เราพิมพ์ จำนวน Bitcoin 1 Bitcoin ให้เรากดแปลง วันนี้ก็เท่ากับ 8,486 บาท ประมาณนี้นะครับ ถ้า 2 Bitcoin ก็ประมาณ 16,000 ถ้า 10 Bitcoin ก็ประมาณ 106,000 เฮ้ย 60,000 ประมาณนี้นะครับ ก็ให้เรา กด เริ่ม Wallet ใหม่ หรือสร้างกระเป๋าของฉันฟรี จะมี 2 ที่ให้กดเลือก เราก็กดเลือกที่ใดที่หนึ่งนะครับ ให้กดเป็น เริ่ม ตรงนี้ก็ได้ หรือ จะกดสร้างกระเป๋าของฉันฟรีตรงนี้ก็ได้ เหมือนกัน ให้เรากรอกอีเมลนะครับ อีเมลที่เราใช้ ได้เท่านั้น สู่ ก็ให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับ ถ้าเราตั้งไม่ผ่านมันก็จะบอกว่าไม่ผ่าน แต่ถ้าเราตั้งผ่านมันก็จะบอกว่า very อะไรประมาณนี้ มันจะขึ้นแถบสถานะนะครับ ให้เราตั้ง อันนี้บอกว่า strong ก็สามารถใช้ได้ พอเรากรอกรหัสผ่านเสร็จ เราก็คลิกดำเนินการต่อไปนะครับ ก็จะมี pop-up ขึ้นมา ช่วยในการ จำการกู้กระเป๋า ให้เราคลิกต่อไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปพิมพ์ มันจะบอกว่าให้เราไปยืนยันอีเมลนะครับ หรือไม่ก็ คลิกตรงนี้เลยก็ได้นะครับ คลิกรหัสผ่านที่เรา กรอกไปเมื่อกี้ ก็เข้าอีเมลของเรานะครับ เมื่อกี้ นี่นะครับคือ อีเมลที่ส่งมาจาก บัญชี Bitcoin นะครับบัญชี Bitcoin แล้วก็คลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะให้ ยืนยันเหมือนกับว่า ยืนยัน บัญชีอีเมลนะครับให้เราคลิกตรงลิงก์ที่เยอะๆที่มันเป็นลิงก์ยาวๆครับตรงนี้ข้างล่าง ให้เราคลิกไปทีหนึ่ง ปุ๊บ มันก็บอกว่าอีเมล succeed very อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกแล้วก็ล็อกอินนะครับ พอเราล็อกอินปุ๊บ การล็อกอินของเรานี่คือบัญชีล็อกอินนะครับ บัญชีล็อกอินกับบัญชีที่ รับ บัญชีล็อกอิน กับบัญชี รับ Bitcoin จะไม่เหมือนกันนะครับบัญชีล็อกอินก็คือ จะมีขีด 1 2 3 4จะมีขีด4ขีดนะครับ แล้วก็ให้เรากรอกรหัสผ่านที่เราตั้งนะครับ คลิก Open นี่คือบัญชีใหม่ของเรานะครับ ทำไมเป็นภาษาอังกฤษวะเนี่ย Account setting ก่อน เปลี่ยนภาษาตรงไหนประมาณว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ครับเปลี่ยนภาษา ให้เราคลิกมาที่ Wallet นะครับ Wallet ตรงนี้ ล็อกอินมาอีกแล้ว เด้งตลอดเลย ให้เราคลิกมาที่ Account Setting นะครับ Account Setting ตรงนี้ ปึ๊บ ให้เราคลิก Continue นะครับ ก็คลิกมาที่ General นะครับ ไม่ใช่กดมาที่ Display นะครับแล้วก็ให้เลือกเป็น ภาษาไทยนะครับคือเป็นภาษาไทยตรงนี้ ก็ให้มันโชว์เป็นเงิน ดอลลาร์อันนี้คือโอ้ย มันชอบเด้งครับ น่าจะคงที่แล้ว คือเข้ามาครั้งแรก อันนี้คือที่อยู่ Bitcoin ของเรานะครับ ที่อยู่ Bitcoin ของเรา ก็อันนี้คือบัญชีไว้สมัครรับ Bitcoin ฟรี ให้เรา Copy ตรงนี้นะครับ Copy แล้วก็คัดลอก แล้วก็ให้เราเข้าไปที่เว็บต่างๆที่เป็นแจกฟรี Bitcoin นะครับ แจกฟรี Bitcoin เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้นะครับว่าเว็บ Bitcoin มีตัวไหนบ้างที่สามารถแลกฟรีครับก็ให้เราคลิก Sign Up ตรงนี้นะครับ Sign Up อีเมลตรงนี้คืออีเมลไหนก็ได้ครับที่เราเข้าไปดูบ่อยๆ หรืออีเมลที่เราใช้สมัครพวกเว็บต่างๆ ที่เราไม่ค่อยสำคัญ เอาอีเมลไหนดี password ก็ตั้งเดี๋ยวนะครับ นี่แหละครับ Bitcoin address Bitcoin address ก็คือที่เราที่อยู่ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ตรงนี้ ที่อยู่เนี่ย นี่คือที่อยู่ของคุณนี่ก็ให้คลิก sign up เข้าไปเลยนะครับ นี่ก็จะขึ้นมาแบบนี้ ก็แต่ละเว็บมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ให้เราคลิกเคลมมันจะมีคำว่าเคลมนะครับ อันนี้คือผมสมัครไว้แล้ว อันนี้มันได้ชั่วโมงละครั้ง ก็ประมาณนี้นะครับ การสมัครบัญชี Bitcoin แล้วก็เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้นะครับว่าเว็บรับ Bitcoin ฟรีมีอะไรบ้าง จะวางไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับผม